ตอนต่อไปนะครับเราจะพูดถึงเรื่องของมาตรฐานกับการออกแบบนะครับว่าในแง่ของการออกแบบซอฟต์แวร์และระบบ มาตรฐานจะเข้ามีส่วนร่วมในการที่จะออกแบบซอฟต์แวร์และระบบ ให้ตรงตาม requirement ที่เราได้เก็บมาในตอนที่ครั้งที่แล้วได้อย่างไรบ้างนะครับและการออกแบบซอฟต์แวร์และระบบที่ดีเนี่ยมาตรฐานจะเข้าไปเป็นตัวชี้วัดในการดูว่าออกแบบและซอฟต์แวร์และระบบที่ดีได้อย่างไรนะครับการที่จะดูของที่ดีได้เราจะมาดูของที่ไม่ดีก่อนเลยไหมครับของที่ไม่ดียกตัวอย่างอย่างรูปที่เห็นนี้นะครับนี่คือการออกแบบที่ผิดพลาดเราจะเห็นว่าถนนเนี่ยจะถูกทำมาจากสองฝั่งเพื่อจะสร้างเป็นสะพานขึ้นมานะครับแต่สะพานที่ได้เห็นเห็นไหมครับมันไม่สามารถจะต่อเชื่อมกันได้นี่คือเป็นตัวอย่างในการที่จะออกแบบว่าซอฟต์แวร์เนี่ยถ้าเราจะมาจากทั้งฝั่งผู้ใช้และผู้พัฒนาทำอย่างไรให้ความต้องการที่ได้วางไว้เนี่ยสามารถจะออกแบบมาเป็นซอฟต์แวร์ที่ตรงกัน ข้ามเข้ามาต่อเข้าไปเป็นจุดเดียวกันได้ไม่เหมือนถนนอย่างรูปที่เห็นเนี่ยครับ นอกจากเรื่องของถนนแล้วตัวอย่างของก๊อกน้ำก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับในรูปนี้ ไม่แน่ใจว่านักศึกษาได้เห็นภาพชัดเจนไหมครับจะเห็นได้ว่ามีน้ำที่ไหลออกมาจากก๊อกซึ่งน้ำเหล่านี้ไม่ได้ไหลลงไปในอ่าง ตามที่ควรจะเป็น นั่นเพราะว่าในการออกแบบตัวก๊อกนั้นไม่ได้คำนึงถึงแรงดันของน้ำซึ่งจะสัมพันธ์กับตัวตำแหน่งของก๊อกด้วยนี่ก็เช่นกันในการออกแบบซอฟต์แวร์ก็เช่นกันนะครับเราจะต้องดูด้วยว่าข้อมูลของระบบโครงการต่างๆที่ User ต้องการเนี่ยที่มาที่ไปเป็นอย่างไร Input ต้องการมาจากส่วนไหนนะครับและ Output ที่อยากได้จะส่งต่อไปยังส่วนไหนซอฟต์แวร์จะไม่มีแค่ Input และ Output อย่างเดียวจะต้องมี Process ตรงกลางด้วย Process เหล่านั้นใครเป็นคนดำเนินการจากตัวอย่างที่ไม่ดีที่เราเห็นเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาไม่มีการวาง attribute หรือข้อกำหนดต่างๆที่จำเป็นในการออกแบบอย่างครบถ้วน จึงไม่สามารถที่จะได้ก๊อกน้ำที่สามารถจะไหลอยู่ในขอบของอ่างที่ได้ตั้งไว้ซอฟต์แวร์ก็เหมือนกันถ้าเราทราบ attribute ที่ถูกต้องและเราสามารถออกแบบตาม attribute เหล่านั้นได้จะเป็นตัวช่วยสำคัญในการที่จะให้ซอฟต์แวร์นั้นใช้ได้ตามที่ต้องการ นะครับเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับในแง่ของการออกแบบที่ผิดพลาดและไม่ได้รับมาตรฐานนะครับพัดลมดูดีนะครับหลอดไฟก็ดูดีแต่สองสิ่งนี้ควรอยู่ใกล้กันไหมคำตอบคือไม่ใกล้กันนะครับเพราะพัดลมเมื่อติดตั้งสามารถติดตั้งได้แต่ฟังก์ชันการใช้งานไม่สามารถจะหมุนได้เมื่อเจอโคมไฟ เมื่อเทียบกับตัวระบบซอฟต์แวร์ในการพัฒนาซอฟต์แวร์เมื่อเราเก็บความต้องการจากผู้ใช้หลายๆส่วนบางครั้ง ความต้องการเหล่านั้นมักจะขัดกันเองมักจะ เกิด ความไม่แน่นอนเกิดความไม่สมดุลกันในความต้องการเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของผู้ออกแบบที่จะสามารถให้ผู้ใช้รายที่หนึ่งกับผู้ใช้รายที่สองสามารถใช้หลังระบบเดียวกันได้อย่างเลื่อนไหลไม่เหมือนพัดลมกับหลอดไฟที่เมื่อเปิดการทำงานแล้วไม่สามารถจะใช้ได้ทั้งคู่นะครับ นี่คือสิ่งที่มาตรฐานจะเข้าไปช่วยเพื่อทำให้การออกแบบเป็นไปอย่างเป็นระบบนะครับ จะประกอบด้วยคุณลักษณะข้อสำคัญที่ สี่ ข้อด้วยกันนะครับ ในเรื่องของการออกแบบเรียกว่าการออกแบบโครงสร้างนะครับ มาตรฐานจะเป็นตัวช่วยอย่างดีในการที่จะให้เห็นว่าโครงสร้างในการที่จะพัฒนาซอฟต์แวร์ต่างๆ เหล่านี้ Architecture หรือสถาปัตยกรรมของระบบ จะประกอบไปด้วยสิ่งที่เรียกว่า System Boundary หรือขอบเขตของระบบอะไรบ้าง อะไรเป็นส่วนที่จะต้องเชื่อมต่อกับข้างนอก อะไรเป็นองค์ประกอบภายใน ต้องสามารถกำหนดสถาปัตยกรรมหรือโครงสร้างหรือโครงแบบของซอฟต์แวร์ที่ชัดเจนได้ พอจากนั้นเมื่อเราสามารถที่จะกำหนดโครงสร้างหรือโครงแบบที่ชัดเจนแล้ว เราก็สามารถที่จะไล่ detail ของแต่ละส่วนในส่วนของ software design ได้ รู้ว่าส่วนที่เป็น Input มีส่วนไหน ส่วนที่เป็น Output ส่วนไหน User จะต้องคีย์ข้อมูลอย่างไร ระบบต้องต้องคำนวณอย่างไรบ้าง ออกรายงานลักษณะไหนบ้าง ทั้งหมดนี้จะอยู่ภายใต้โครงสร้างหรือ Architecture ที่วางไว้อย่างเป็นระบบนะครับ เมื่อเราได้ทั้งตัวที่เป็น Architecture และตัว Software Design แล้ว สิ่งที่ต้องดำเนินการต่อไปก็คือการ Verify นะครับ การทวนสอบผลของมันว่าสิ่งที่เราได้ออกแบบนั้นตรงตามความต้องการของผู้ใช้หรือไม่ เราต้องย้อนกลับไปดูนะครับว่าสิ่งที่ผู้ใช้กำหนดไว้ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยสามารถดำเนินการได้เป็นซอฟต์แวร์จริงหรือไม่ เราต้องมีการ verify ผลของมัน และสุดท้ายทำสิ่งที่เป็นคุณสมบัติสำคัญเลยนะครับ ของมาตรฐานก็คือเรื่องของ traceability คือการตรวจสอบย้อนกลับนะครับ ทุกๆทองความต้องการต้องสามารถตรวจสอบได้ว่ามาจากฟังก์ชันของซอฟต์แวร์ประเภทไหนอย่างไร และซอฟต์แวร์เหล่านั้นเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการตามฟังก์ชันที่ได้กำหนดไว้ครบถ้วนหรือไม่อย่างไร traceability จะเป็นคุณสมบัติเหมือนกับผลิตภัณฑ์อื่นๆในโลกนะครับ ถ้ายกตัวอย่างขึ้นมาเช่น การขายสินค้าเกษตรนะครับ ต้นไม้ผลิตภัณฑ์จากพืชจากสัตว์ต่างๆ เมื่อเก็บเกี่ยวมาแล้ว ต้องสามารถ trace กลับหรือตรวจสอบย้อนกลับไปได้ว่ามาจากฟาร์มหรือปศุสัตว์หรือไร่ใด ซอฟต์แวร์ก็เช่นกัน สิ่งที่เราออกแบบไว้เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องสามารถระบุได้ว่ามาจาก requirement ข้อไหนอย่างไร เพราะการออกแบบคือการ reflect หรือสะท้อนตัว requirement ออกมาให้เห็นว่าสิ่งที่ผู้ใช้ต้องการออกแบบมาเป็นตัวแอปพลิเคชันหรือซอฟต์แวร์ หน้าตาโปรแกรมจะเป็นแบบไหนอย่างไร และหน้าตาเหล่านี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยที่จะให้เห็นว่าซอฟต์แวร์เนี่ยสามารถดำเนินการได้แท้จริงแล้ว ตรงตามความที่ต้องผู้ใช้ต้องการนะครับ แล้วก็เป็นไปตามตัวโครงการที่เราได้ให้ไว้ว่าโครงการต่างๆ เหล่านี้เนี่ยการบริหารโครงการจะแล้วเสร็จตามไทม์ไลน์ที่เราได้วางไว้หรืออย่างไรนะครับ มาตรฐานก็จะเป็นตัวช่วยในส่วนนี้อย่างชัดเจนนะครับ